สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ มาตอบคำถามนี้กันนะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าเจ๊ใหญ่ไทยแคทมีจำหน่ายท่อไอเสียรถยนต์ ที่มีสภาพสมบูรณ์ สภาพดี แล้วก็มาทั้งเส้น สภาพดีสภาพสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นะ ตรงเนี้ยฟากฝั่งหนึ่งของเขาก็จะเป็นท่อไอเสียที่มีหน้าแปลนนะคะ มีรูมีน็อตสมบูรณ์ ยาวมาก็จะเป็นท่อไอเสียที่มีสภาพดั้งเดิมเลยค่ะนะ ส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่งยาวมาของเขาก็จะเป็นข้ออ่อน ยาวมาก็จะเป็นหน้าแปลนมีรูมีน็อตคือมีองค์ประกอบเกี่ยวกับท่อไอเสียนี่สมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้เราจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการ ท่อไอเสียรถยนต์ที่ตรงตามรุ่นรถ เพื่อจะนำไปติดตั้งรถให้กับลูกค้านะคะ แบบนี้ค่ะนะ ลูกเราไม่ได้มีจำหน่ายทุกรุ่นค่ะ แต่ลูกค้าสามารถออเดอร์มาได้นะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ